นี่เป็นต้นลูกแพรจ้ะ ลูกแพรอยู่ที่สวีเดน บ้านคนอื่น บ้านเจ้าของไม่มีดอก ซื้อมาปลูกอยู่ต้นหนึ่งแต่ยังไม่ทันได้เป็นลูกเป็นดอกเลย ก็เลยมาเชยชมอยู่บ้านพี่เขาก่อน ดก ดก ดกคัก ดกแน่ ดกมากๆ ลูกแพรจ้ะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า päron
ต้นบักซีดา
บักซีดา <laughs> บักซีดา บักซีดาฝรั่ง
ต้นนี้
เบิ่งหน่วยไกลๆ
อ้อม
เหมือนลูกสาลี่เนาะเนาะ
ลูกต้น Apple เป็นไงเป็นหน่วยบ่ขันตัวที่ตัวซื้อจากเมืองไทยโอ้ตัวซื้อตัวปลูกไม้ปีนี่
Apple แอป บอ อุ้ย ดกคัก ดกแน่ เบิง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  ต้นทรงสวยนะ ต้นทรงสวยดี แล้วก็เป็นลูกเป็น เป็นทรงพุ่มอย่างเงี้ย เขาตัดไว้ให้มันไม่สูงเกินไปนะ ให้มันเป็นทรงนี้ แล้ว
หวยบ่ได้ตัดขนาดมัน
เป็นลูกมันก็สวย อันนี้เป็นต้นพันธุ์สีแดงจ้ะ ต้นนี้ลูกลายลาย แต่สุกแล้วก็เป็นสีแดง แต่ว่าเนื้อมันเป็นฟูๆ มันบ่แซ่บ เพิ่นก็เลยตัดออกหลายเติบอยู่ เหลือแต่ เหลือแต่ตอแต่ก็เป็นหน่วยดู เบิ่งดู เบิ่งดู ดกไหม ดกไหม ต้นนี้ก็ทรงสวยมากเลยจ้ะ ดูต้นเขาก่อน ทรงสวยมากเลย รอให้สุกเต็มที่ก่อนมันจะสวยกว่านี้ ลูกมันจะเป็นสีส้มๆ สวยมากจ้ะ แล้วก็อร่อยด้วยตัวเนี้ย เตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆ ดูลูกเขา ลูกสีขาว ลูกสีขาวสวยใส
รู้สึกเลย
ต้นเหมือนจะ ต้นเหมือนจะ ล่อแร่ล่อแร่แต่ว่าลูกเต็มต้น อุ้ยต้นนั่นพุ่มมูนต้นนั่น ต้นนี้ ต้นนี้ก็พอต้นนี้ได้จากกิ่ง
ต้นเนี่ยพี่หมวยเก็บไปกิน
กิ่งย่อยรากดินเลย
ต้นนี้พี่หมวยเก็บไปกิน
แซ่บมันบ่
ไอ้ต้นเออแซ่บสม
เปรี้ยวหวานใช่ไหม เปรี้ยวหวานไปทำตำสมเนาะ
อืม แซ่บ
อันนี้คือต้นลูกพรุน ลูกพรุน สุกยัง
ต้นอะไร ลูกม่อนมันหน่วยใหญ่ได้ล่ะแซ่บแซ่บมันสุก
พรุน ยังยังบ่ทันสุก ยังบ่ทันสุก
เขาเอิ้นวิกเอ่อวิกตัว
นะ
วิกตัว
อันนี้ก็ดกเหมือนกันจ้ะ ลูกพรุน
ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า